สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวเราก็ต้องมาเดินตรวจตาหน่อยนะครับ เมื่อกี้ทำเรื่องเอกสารเรื่องเกี่ยวกับงานบริหารไปแล้วนะครับ ก็มาเดินตรวจตาดูหน่อย อันนี้เป็นล็อบบี้ A นะครับ จริงๆ เดี๋ยวต้องสั่งช่างใหม่แล้วนะ ผมว่าแอร์ตัวนี้มัน มัน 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 มันชื้นแล้วล่ะ นะครับ เนี่ย แอร์หน้าทางเข้าล็อบบี้ตึก A นะครับ มันเหม็น มันเหม็นนะครับ แล้วก็ เมื่อกี้มาดูแล้ว ก็เดี๋ยวต้อง เช็ด ส้วมอีกที มีเลอะมีอะไรนะครับ คือถ้าเรา ไม่มาดูไม่คอยมาดูตรวจสอบเนี่ย ก็นั่นไป อ่า แม่บ้าน อันนี้แม่บ้านเปล่า แม่บ้านทำห้องน้ำเลย อ่า มาดู อ่า แม่บ้านทำห้องน้ำ ห้องน้ำใครทำ
ของหนูเป็นฝ่ายทำห้องค่ะ
อ๋อ โอเค อ่า ไปแจ้งฝ่ายห้องน้ำ ครับ เราต้องแจ้งแยกกันนะครับ อ่า เดี๋ยวดูต่อไป มีอะไรบ้าง อ่า ห้องซักผ้าสะอาดไหม เราก็ต้องคอยดูนะครับ อ่า ห้องซักผ้าสะอาดใช้ได้อยู่นะ นี่เป็นวันหยุดนะฮะ วันอาทิตย์ของผมนะฮะ ในช่วงบ่าย แทนที่จะอยู่กับครอบครัวนะฮะ ก็ต้องมาดูครับ อ่า เราก็ดู ตอนนี้การจอดรถก็ไม่ได้แน่นหนานะครับ เอ่อ เนี่ยมันเริ่ม มันเริ่ม เริ่มผุพัง เริ่มทรุดนะ เริ่มเสื่อมแล้ว เพราะว่าฝนตกหนักนะครับ อันนี้ต้องเห็นใจจริงๆนะครับ ฝนตกหนักจริงๆ เมื่อวานตกหนักมาก นะครับ เอ่อ บางคันที่ จอดเนี่ยก็ต้องมีการสลับกันในการจอดนะครับ ตอนนี้ก็เดินดูตรวจตา ความปลอดภัยดูมุมกล้องนะครับ เอ่อ ดูเรื่องงบแล้วนะ หลายๆท่านกรรมการทุกท่านก็ช่วยกันดูแลนะครับ ทุกคนมีประสบการณ์ ทุกคนอาสาเพราะว่าเป็นเจ้าของร่วมด้วยกันทั้งสิ้นนะครับ ก็ช่วยกันดูแล อันนี้ก็สะอาดดีนะครับ อ่า โอเค ตรงนี้โอเคนะครับ ฝนยังไม่ตก เนี่ยที่จอดรถ ที่จอดรถมี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ช่องจอดนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ช่องจอด เอ่อ ห้องชุดมี ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ห้องชุด แล้วก็มีการขยาย จอดซ้อนคันได้อีก ยี่สิบสอง คัน ยี่สิบถึงยี่สิบสอง คัน ตรงนี้ต้องซ่อมนะครับ ฝนมันตกหนักอ่ะ เดี๋ยวต้อง ทำงบซ่อมแล้วครับ ผมดูหมดนะครับ มีห้องอยู่ห้องเดียว ดูอย่างกับเป็นเจ้าของตึก ไม่ใช่ฝ่ายจัดการด้วยนะครับ นี่ครับ ดูสวน ดูไฟโซล่าเช็คทุกจุดทุกมุมนะครับ ดูว่ามีค้ำเรียบร้อยไหม ปลวกขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวล้มมาชนรถต่างๆนะครับ เราต้องใส่ใจเนี่ย อย่างบางห้องเนี่ย เอ่อ ตากพาดราวนี่ก็ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวต้องแจ้งแล้วอย่าพาดราวนะครับ เมื่อกี้ก็เจอท่านเจ้าของร่วมนะครับก็ขอบคุณนะอยู่ชั้นสามแถวแถววิวสานะฮะก็บอกว่าอยู่ที่เนี่ยเจ้าของร่วมผู้พักอาศัยต้อง ใจเย็นๆอดทนนะครับ เรามีอยู่ห้าร้อยสี่สิบเอ็ดห้อง เรามีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบช่องจอด เราจอดซ้อนได้อีกยี่สิบสองคัน ผมตอบไม่ได้ว่าพอหรือไม่พอนะครับอันนี้ต้องถามแสนสิริ ซึ่งเขาก็โฆษณามาอย่างนี้จริงๆเขาไม่ได้โกหกหรือว่าให้ข้อมูลเท็จนะครับ เนี่ยต้องคอยดู นะครับอ่ะรอพอเช็คดีไหมโอเค รอพอเช็คเรียบร้อยดีอ่ะ แพรมาพอดีอ่ะแพรมาพอดีนะครับ ต้องคอยดูนะครับ ทำอย่างกับเป็น ฝ่ายบริหาร plus เลยนะไม่ใช่นะครับผมเป็นเจ้าของร่วมนะครับผมจ่ายเงินเหมือนท่านแล้วก็ มีอยู่ห้องเดียวเท่านั้น แต่ เราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะครับกรรมการทุกท่านก็ช่วยกันดูแลในเรื่องของสัญญาดูแลเรื่องของงบประมาณนะครับ ทำให้ อาคารชุดเนี่ยอยู่ได้หนึ่ง ต้องปลอดภัยสองต้อง คงสภาพความสวยงามลักษณะกายภาพให้เหมือนเดิม มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ก็ต้องทำไปนะครับ อ่ะมีบางห้องก็ พาดราวอีกแล้วนะครับต้องคอยดูอย่าให้พาดราวนะครับ รู้ครับ ผมไม่ได้ตังค์สักบาทนะย้ำว่าไม่ได้ตังค์แม้แต่บาทเดียวนะครับ แต่มาทีไรก็ เดินดูหมดเห็นไหมอันนี้ไม่ไม่ถ่ายห้องชุดนะครับนี่คือรั้วครับ รั้วของโครงการนี่เดินดูหมดจริงๆนะฮะ ดูทุกซอกทุกมุมนะครับ นะครับ เพื่อให้เกิดความ ปลอดภัยนะครับ น้ำไฟ เอ่ออุบัติเหตุ สิ่งต่างๆเนี่ยต้องดูแล นะครับช่วยกันเราถือเป็นเจ้าของร่วมมีอะไรเราบอกกันได้ นะครับ อ่ะให้ดูพื้นที่ ดูจริงๆฮะดูหมดทุกมุมฮะ นะครับแต่ไม่ได้ถ่ายบางมุมเพราะว่า ไม่อยากติดคนนู้นคนนี้นะครับ เนี่ยดูหมดครับ ดูหมดเลยครับ ประตูตรงนี้ก็ล็อกแล้วนะครับ บางห้องก็ พาดราวนะครับก็เดี๋ยวต้องบอกอย่าพาดราวเพราะว่ามันปลิวไงครับที่ต้องมีข้อบังคับห้ามเนี่ย เนี่ย ไอ้เนินชะลอก็ไปหมดแล้วเพราะว่า ฝนตกหนักเมื่อคืนบางแคตกหนักที่สุดแล้วล่ะเห็นว่า แปดสิบถึงหนึ่งร้อย มิลนะครับ อันนี้เดี๋ยวต้องซ่อมอ่ะก็ มารายงานให้ท่านเจ้าของร่วมแล้วก็ผู้สนใจใน ดีคอนโดพนาดูนะครับอันนี้คอนโดเขาก็เหลืออีกหลัก ห้าหก ห้องเท่านั้นแหละที่ยัง ขายไม่ได้นะครับ รอขายอยู่ แต่นอกนั้นก็ครบหมดแล้วครับ โอเคครับ